เอายังได้อยู่ฮะ STB เจมเจ STB โอ้โหโล่งๆอย่างนี้ยิงได้หรือเปล่าโอ้โหไปครับจังหวะนี้โล่งๆแล้วโล่งเข้ามาโอ้โหฮะเอาละครับจังหวะนี้เป็นโอกาสทองไหมครับจังหวะนี้ มาแล้วครับมาแล้ว มาหรือเปล่าโอ้ย สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราอีกเช่นเคยกับผม
สวัสดีครับ
jojokung
กับผมแจ็คกี้กินผีคนเดิมครับ
คนกินผีแท็กกี้คนกินผีนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่แถวบางบัวทองนะครับเรามาอยู่สนามสิงห์นะวันนี้ค่อนข้างที่จะเวทีใหญ่อยู่นะครับก็วันนี้หัวหัวตั้งมาเลยตื่นตั้งแต่หกโมงแล้วแจ็คกี้นะไหวไหม
ไม่ไหวแล้วพี่ง่วง
เออนี่ใส่เสื้อกันหนาวมานี่คือหนาใช่ไหม
ครับ
อ๋อไม่ได้ร้อนนะโอเคฮะก็เดี๋ยวเราไปหาน้องเจมเจมกันดีกว่านะครับ
ใจด้วย
อันนี้ตื่นเต้นอะไรกันฮะอันนี้ ว่าไงนะครับ
ทรงใหม่โคตรหล่อเลย
โอ้หล่อเลยครับวันนี้ชนะไหมวันนี้ถามก่อน
จันหนวดได้แล้ว
ชนะอีกแล้วนะวันนี้ขอแชมป์วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
โอ้ สวัสดีพี่พาเราวันนี้
ดีครับผมวันนี้แชมป์แชมป์แชมป์แน่นอนแชมป์แน่นอน
ตื่นกี่โมงพี่วันนี้หนาวไหม หนาวไหม
ฮะ
หนาวไหม
หนาวหนาวโดยเฉพาะธันวาหนาวฟันออกปาก
ฟันออกปากเลยนะครับผมไม่เข้าเลยทีเดียวอันนี้แข่งกี่โมงคะแนนนี้
รอชิงเลยครับ
เดี๋ยวรอเชียร์เลยมั้ย
รอชิงเลยครับเสื้อสวยรอชิงเลย
ก็ตอนนี้ STB เดี๋ยวจะทำการแข่งในคู่ของแมตช์แรกนะครับแจ็คกี้คิดว่าจะยิงไปกี่ศูนย์แจ็คกี้
สิบศูนย์ครับ
เฮ้ยไม่แบ่งให้เขาเหรอ อะไรอะไรก็สิบศูนย์สิบศูนย์ เอาครับตอนนี้ STB ก็ทำการวอร์มแล้วนะ ตอนนี้เราเจอกับทีมบางบัวทองนะครับตอนนี้นะ เอา STB นะตอนนี้ครับตอนนี้ก็แรงเชียร์ของผู้ปกครองนะครับผมอ่ะเกมเริ่มครับ เป็นทางฝั่งของทางเมืองทองครับตอนนี้เบียดเข้ามา STB บอลยังอยู่ที่ฝั่งแดนของ เมืองทองครับบางบัวทองฮะไม่ใช่เมืองทอง อ๋อได้ไหม ส่งเข้ามาด้านข้างโล่งๆจังหวะนี้ยิงทันที อ้าวยังได้อยู่ฮะ STB เจมเจม เลาะขึ้นไปจากทางฝั่งขวาจากทางริมเส้นเจาะกลางเข้ามายังได้อยู่ เปอร์เซ็นต์การครองบอลยังเป็นทางฝั่งของ STB อย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ การชิงสุดสวย มา ไม่ไม่ยากครับไม่ยากอ้าวเจม STB โอ้โหลงๆอย่างนี้ยิงได้หรือเปล่าโอ้โห เข้าตะข่ายข้างนะครับ ไป ยิงทันทีโอ้โห โกบอกคุณเหนื่อยละงานเนี้ย เอาครับ อ่า โอ้โหหลุดเจมเจอย่างนี้อย่างนี้ STB ยิงทันทีเราโอ้โหไม่กระชอกครับ เดี๋ยวเข้ามาเรื่อยๆหาช่องครับตอนนี้หาช่องเดียวล่อลึกเจาะลึกเข้ามาลึกเข้ามา โอ้โหส่งให้เพื่อนแล้วก็ยิงกันโอ้โห แต่ก็ยังไม่ประตูนะ สวย ปึ๊บ ยังไงครับออนออกฮะใครได้ครับ ไปครับจังหวะนี้โล่งๆครับเปิดขวาให้เพื่อน โยนเข้ามาโอ้โหยังไม่ได้นะครับยังไม่เป็นประตูฮะ ตอนนี้ บางบัวทองยังไม่สามารถที่จะดันบอลขึ้นไปทางกรอบเขตโทษของ STB ได้เลย ฟาวล์นะครับฟาวล์ไหมครับฟาวล์นะครับ เอาละมาเปลี่ยนตัวแล้วตอนนี้ ดันขึ้นไป เอาระยะนี้ได้หวังผลนะครับ โยนเข้ามาเออครับชนเสาฮะ โอ้โห กองตามจับไม่ทันแล้วจังหวะนี้ฮะ โอ้โหบุกทางฝั่งของทางอ้าวฟาวนะครับขอโยนไกลทันที ปั๊บ เล่นง่ายๆครับ STB เอ่อเลียดเข้ามา โอ้ต้องดีดออกมาเลยนะครับ ตอนนี้ทาง ฝั่งของคนดูค่อนข้างที่จะเยอะฮะสำหรับคู่นี้ ไปครับไปนะฮะบางบัวทอง ฟาวนะครับ เล่นง่ายๆลูกสูบไปโอ้โห ยังติด เวลาก็ไหลไปเรื่อยๆฮะเอาละครับจังหวะนี้เป็นโอกาสทองไหม โอ้ยังเกี่ยวได้อยู่มีใครเติมเปล่า เอาเอาแฮนด์บอลครับ ตอนนี้ทาง SCB ต้องทำการบุกนะครับ ต้องการที่จะเร่งเกม เอาครับจังหวะนี้ มาแล้วครับมาแล้ว มาหรือเปล่าโอ้ย กองหลังแล้วก็โกแล้วก็เหนื่อยฮะ โอ้โหยังไม่ได้ประตูนะครับ ดีขึ้นมา ตาย SCB ตามตอนนี้การทุ่มนะฮะเวลาเหลือน้อยครับเวลาเหลือน้อย เวลาเหลือน้อยนะครับ เวลาเหลือน้อยแล้วเวลาเหลือน้อยแล้ว เราจากริมเส้นมาทะลุเข้ามาแล้ว จ่ายเข้ากลางโอ้ยไม่เป็น ตอนนี้รอเข้ามานะ จ่ายทะลุช่องแต่ไม่ทะลุ บางบัวทอง โอ้โหหมดเวลาก่อนนะฮะ บางบัวทองไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนตัวเลยครับเสมอกับ STB ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะ น่าเสียดายฮะเราบุกเยอะมีอะไรอยากจะบอกกับเกมเมื่อกี้นี้ไหมฮะ
เวลาเร็วเร็วเหลือเกิน
<laughs> เวลาเร็วๆนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกทั้งหมดภายในเกมเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ครับผม
อ่า เอส ซี บี ได้ยาวๆได้โอ้โหแดนกลางแล้วจังหวะนี้มีโอกาสได้ยิงแล้วจังหวะนี้เข้าไปได้ไหมยิงแล้วมาลากมาจากครึ่งสนามลงลงแบบนี้
มาแล้วกลาง
มาแล้วครับมาอีกแล้วฮะมาอีกแล้วมาไม่ละไม่เลิกโอ้โหฝั่งนี้